ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Electrician Simulator ครับคุณผู้ชม ครับ คุณผู้ชมก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมช่างไฟนะ ผมเคยเล่นตัว demo ไว้แล้วด้วยครับ เมื่อนานมาแล้วนะ จำไม่ได้แล้ว ก็ตอนนี้เขาได้ออกเกมเต็มมาแล้วนะ แล้วก็เกมนี้เนี่ยผมได้มาฟรีอีกแล้วครับ จากค่ายเกม Ultimate Game นะครับ ก็ขอขอบคุณเกมฟรีในคลิปนี้ด้วยครับ มาครับ เราจะมาดูกันว่าในตัวเกมเต็มเนี่ยมันต่างจากตัว demo ยังไงนะ เอาจริงๆตัว demo ผมก็ลืมไปแล้วด้วย ต้องการจะเริ่มเกมใหม่ใช่ไหม จัดไป ก็ทางด้านมุมซ้ายบนครับ ก็จะเป็นเหมือน quest ใช่ไหม แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นเหมือนเข็มทิศนะ ก็คือคล้ายๆแผนที่ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นเวลาแล้วก็เงินนะ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นบ้านของพ่อเราหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว ในตัว demo แต่คุ้นๆอยู่นะอันนี้ ก็ quest แรกเลยครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการ unpack นะครับ ก็คือเหมือนเราจะย้ายมาที่นี่ เก็บกล่องตรงนี้ไป อันนี้อะไร วี อาร์ ตอนนี้ก็สามารถไปที่แล็ปท็อปได้เลยครับ แล้วก็เลือกโลโก้กับชื่อบริษัทด้วยครับ เราค่อยเริ่มงานแรกกัน โอเค เราเพิ่งย้ายมานะ อันนี้เป็นบ้านของพ่อแม่เราประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นการเลือกโลโก้บริษัทของเราครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเป็นสายไฟใช่ป่ะ แล้วก็หลอดไฟนะ สุดท้ายนี่จะเป็นเกี่ยวกับบ้านนะครับ เอาเป็นหลอดไฟไหม เกี่ยวกับแสงสว่างหรือประมาณนี้ จัดไป จากนั้นก็ตั้งชื่อบริษัทของเราครับ ก็ใส่ชื่อช่องไปแล้วกันนะ โอเค ก็ในคอมเนี่ยเราจะสามารถดู message ได้นะครับใน inbox นะ แล้วก็มีร้านค้าด้วย ก็มาแล้วครับ quest แรกของเราครับ ก็สิ่งที่ต้องทำนะ หลักๆเลยเนี่ย ก็คือไปปิดแผงวงจรหลัก แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟด้วย จากนั้นก็ซ่อมสวิตช์ แล้วก็ทำให้โคมไฟติดประมาณนั้น โอเค ตอนนี้เรากดรับงานมาแล้วครับ เราจะต้องใส่แว่น วี อาร์ ด้วยเหรอ ก็สอนก่อนครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการสอนใช้แว่น วี อาร์ นะครับ คืออะไรอ่ะ อันนี้จำไม่ได้เลยแฮะ หรือว่าในตัว demo มันไม่มีหรือเปล่า นี่เป็นหลอดไฟครับ แล้วก็มีไขควง ก็เก็บมาแล้วกันนะ อ๋อ ก็จะจำลองประมาณว่า อันนี้เนี่ยเรามาที่บ้านลูกค้าใช่ปะ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือเก็บของมาครับ ที่เราต้องใช้ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องเดินทางมาตรงแผงวงจรหลักอะนะ เพื่อมาปิด ก็คือตามวิดีโอเนี่ยเราปิดปุ่มเดียวครับ ปิดปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับ ใช่ไหม ที่เหลือเนี่ยมันก็จะไม่ติดแล้ว โอเค จากนั้นเราก็มาทำการเปลี่ยนหลอดไฟครับ แล้วอันไหนอะ หรือว่าทุกอันเลยปะ การจะเปลี่ยนหลอดไฟครับ ต้องถอดหลอดไฟก่อน ที่มันพังอะนะ แล้วก็ไขออกมาครับ แล้วก็ เปลี่ยนลงไปประมาณนี้ แค่นี้เหรอ ก็เรียบร้อยนะ เราเปลี่ยนหลอดไฟไปแล้วหนึ่งครับ ต่อมาเนี่ยเขาให้เราไปดูสวิตช์ครับ อันนี้ไหม ก็คือกดคลิกซ้ายค้างครับ เราเข้าไปเช็คดู เราค่อยเปลี่ยน โอเค เกมมันยุ่งยากอยู่นะ กดคลิกซ้ายค้างก่อนนะครับ จากนั้นก็ ทำไงนะ ไขออก โอเค เอาฝาออกมา จากนั้นก็เปิดงี้หรอ ตรงนี้ไง สายไฟขาดใช่ปะ แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง เดี๋ยวลองดูสิ แอล หนึ่ง ตรงนี้ได้ไหม ใส่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ด้านบนครับ เป็นตัวโคมไฟอะนะ เอานี่ ข้างบนนี่ไงเป็นหลอดไฟ โอเค เรียบร้อย ก็ปิดเลยครับ ไขน็อตสองตัว ปิดตรงนี้ เรียบร้อย ต่อมาเราต้องมาทำการซ่อมสวิตช์แบบ double เดี๋ยวมาดูสิ ก็คือมันมีสองปุ่มนะอันนี้ ไขออกก่อน จากนั้นก็เปิดครับ ก็คืออันนี้เนี่ยมันไม่ติดครับ ช่องสายไฟเนี่ยน่าจะต้องอยู่ด้านล่างครับ ตรงนี้ แล้วก็โยงเข้าด้านบน ก็อันนี้ด้วย ช่องแรกเนี่ยมันเสียครับ เลยต้องมาโยงเข้าฝั่งนี้ครับ ถูกต้อง เรานี่มันสุดยอดจริง โอเคน่าจะเสร็จครับ แบบมั่วๆ นี่แค่สอนนะ ยังไม่ได้เริ่มของจริงเลย จัดไป จากนั้นเราก็ ไปเปิด แผงวงจรตรงนี้ ปึ๊บเขาให้ ก็พอเปิดแล้วครับ อันนี้มันติดแค่สองดวงนะ หรือว่าเราลืมเปิดเลยปะ นี่ไง จริงๆด้วย แล้วก็เปิดดวงนี้ เรียบร้อย อ๋อ ตรงนู้นเป็นไฟสีแดงสีน้ำเงินด้วยครับ ตอนนี้ก็ฝึกเรียบร้อย ออกจาก วี อาร์ ได้เลยครับ กลับไปที่ออฟฟิศ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เป็นใบเซอร์มาแล้วนะ ประมาณว่าเป็นช่างไฟในตำนานได้แล้วประมาณนั้น นี่จะเป็น อี เอ็กซ์ พี ครับ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยสี่ โดยประมาณ โอเค ตอนนี้เราก็สามารถรับงานได้แล้วใช่ปะ ในนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือบ้านของเราครับ โอ้ มีบ้านด้วยครับ อย่างเจ๋ง ห้องน้ำก็มีด้วย เออ ภาพมันสวยดีนะ แต่ทำอะไรได้มั่งในบ้าน เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะ มีรถขับผ่านด้วย นี่เป็นของสะสมเหรอ เก็บไม่ได้ โอเค เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะ มาพักผ่อนเฉยๆประมาณนั้น เราไปทำงานกันดีกว่า มาดูซิ มีคนส่งเมลมาแล้วครับ ตอนนี้สองคน อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็น quest ใน demo หรือเปล่าครับ คุณคุณ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซ่อม นี่ไง ในตัว demo ผมจำได้เนี่ย เราต้องซ่อมเครื่องเล่นเกมให้เจ้าหนูน้อย จัดไปโทมัส ซ่อมตรงนี้ตรงนี้ เขาส่งเครื่องเล่นเกมมาแล้วครับ มาช่วยเขาหน่อยสิ น้องเล่นเกมไม่ได้แบตมันเสียครับ นี่จะเป็นวิธีสอนคร่าวๆของเขาอะนะ แต่ว่าขี้เกียจดู ไปเลยดีกว่า มา ก่อนอื่นเราต้องเช็คก่อนครับ ว่ามันเสียอะไรตรงไหนบ้าง ตอนนี้เสียแน่นอน ก็แน่นอนแหละ ใช่ไหม เราต้องซื้อไขควงก่อน โอเค เป็นไขควงอันจิ๋ว แล้วก็ถอดกันเลยครับ มีน็อตสี่ตัว อ้าว ถอดได้ตัวเดียว เราจะต้องซื้อเป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้นะ เขาให้เราซื้อ อ๋อ เป็นประมาณว่าที่กำจัดสนิมอะ ก็ฉีดให้ครบก่อนครับ สามมุม น็อตเป็นสนิมด้วยนะ ละเอียดมากเกม โอเค จากนั้นเนี่ย ด้านหน้าเราต้องถอดปะ ออกไปก่อน เราต้องการแค่แบตปะ นี่ไอตัวแบตนี่แหละ แล้วก็ทิ้งไปครับ เราก็ต้องซื้ออันใหม่ในราคาหกเหรียญ โอเค ก็เอาแบตมา นี่ก็จะเป็นแบตที่เราซื้อมานะครับ เมื่อกี้หกเหรียญใช่ปะ จากนั้นเราก็เอาแบตมาเปลี่ยนตรงนี้ เข้าไปครับ แล้วก็ประกอบคืนแบบเดิม เปลี่ยนสายด้วยใช่ปะ เรียบร้อย จากนั้นก็ปิดฝาใช่ปะ โอเค เสร็จยัง อ๋อ แล้วก็น็อตด้วยสี่ตัว อย่าลืมน็อตครับ จากนั้นก็กด test เลยครับ ต้องติดแล้วมา โอเค ติดแล้วครับ ตอนนี้ status ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วครับ แล้วก็ส่งเครื่องเล่นเกมไปให้น้องเลย โอเค ได้ ห้าสิบ อี พี ครับ แล้วก็ได้ หกสิบ เหรียญด้วย เจ็ดเลย แล้วก็ยังมี quest ใช่ไหม quest คุณลุง ซึ่ง quest คุณลุงเนี่ย ในตัว demo เราเคยทำแล้วด้วย ผมจำได้ เพราะฉะนั้น ผมจะไม่ทำแล้วกัน ผมจะข้ามไป quest นี้เลยครับ เดี๋ยวคุณลุงค่อยว่ากัน ก็คนนี้เขาให้เราไปซ่อมเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างเนี่ย แบตมันไม่ดีนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่อยู่ในห้องน้ำด้วยครับ กดรับงานไป ดูดี ว่ามันเสียตรงไหนครับ เช็คก่อน แน่นอนว่ามันพังครับ เดี๋ยวมาเปิดดูถ่านหรือเปล่า ถ่านหมดหรือเปล่า เป็นไปได้ว่าถ่านหมดครับ ก็ ด้านในนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวฉีดสนิมให้ด้วย อ๋อ ด้านในนี้มันก็เป็นสนิมครับ งั้นลอง เปลี่ยนถ่านสิ ซื้อมาสองก้อน โอเค แล้วก็ใส่ถ่านไป เป็นก้อนใหม่นะวันนี้ แล้วก็ปิดฝา แล้วเรามาลองเช็คกันใหม่สิ น่าจะต้องติดแล้วปะ ไม่ติดครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เสียแค่ถ่านแน่นอน โอเค เราต้องถอดดูด้านในแล้วล่ะ อย่างเงี้ย ออกไปก่อน ตรงนี้ก็เป็นสนิมด้วย เป็นไปได้ว่าตัว speaker นี่มันเสียครับ เหมือนมันจะเป็นเครื่องที่เขาใช้เรียกคนอื่นปะ เวลาคนแก่อยู่ในห้องน้ำอะไรประมาณเนี้ย เหมือนในโรงพยาบาลนะครับ คิดว่าใช่ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักด้วย โอเค เราเปลี่ยนอันนี้ละ เป็นตัว speaker นะ แล้วก็เชื่อม ตัวเซ็นเซอร์ก็เสียครับนี่ไง เออเราก็ใส่ไปก่อนก็ได้ ตัวเซ็นเซอร์เรียบร้อยครับ ตัว speaker ก็เรียบร้อยไขน็อตให้เสร็จ จากนั้นเนี่ยมันมีไอตัวนี้ด้วยเป็นสนิมนี่ไง ต้องฉีดให้หมด ก็มาลองถอดดูซิว่ามีอะไรเสียอีกป่ะ หรือให้หมดอยากมั่วจังหวะนี้ ตัว screen board ก็เสียด้วยครับ โอเค จัดไป น่าจะหมดแล้วนะ ตรงนี้ speaker เสร็จแล้ว เซนเซอร์เสร็จแล้วครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัว screen board เข้าไปครับ เชื่อมสายไฟด้วย ก็อย่าลืมไขน็อตให้ครบ อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะ เพราะว่าไม่เหลืออะไรให้เราซ่อมแล้วนะ อันนี้เราก็ซ่อมหรือว่าหมดแล้ว น่าจะเสร็จแล้วครับ โอเค ลองประกอบดูนะ ใส่ถ่านสองก้อน ปิดฝา ไขน็อตสี่ตัวครับ ปิดฝาอีกที มาลอง test กันเลยครับคุณผู้ชม ต้องได้แล้ว เรียบร้อย โอ้โหเก่งจริงเลย แล้วก็ส่งไปเลยครับ ชมตัวเองก็ได้แหละ ก็ได้ดี ก็ขอขอบคุณเกมฟรีนะครับ จากค่ายเกม Ultimate Game นะครับ ที่ส่งมาให้ผมเล่นในคลิปนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย